เอาล่ะสวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกแล้วนะครับ หน้า ก็เป็นอย่างนี้หน้าเป็นลำโพงเลยครับ เรา ออกจาก mod Friday Night Funkin' เฟนนุ โอเค เราไปเริ่มกันเลย โอเค start start เลยสิ start อ่ะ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  อืม อ่ะ อ่ะ start นี่เลยครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเกมหลายอย่างเลยนะครับ ดูสิครับทุกคน โอเค เรามาเริ่มสตาร์ทกัน นี่ เอ้า อุ้ย เอาเอาเอา เฮ้ย โปเกมอนพิโก้ฮะฮะ เย้ ผมเอาพิโก้รู้กัน พิโก้พิโก้ยังไงยังไงพิโก้ยังไง <laughs> ขอโทษครับล้อเล่นเฉยๆครับ ล้อเล่นเฉยๆ ฮะ ก็จะเป็นเพลงของพิโก้ในวันนี้เราก่อนนะครับ ผมได้เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่ม เริ่ม จากพิโก้ พิโก้พิโก้เย่เย่ เย่เย่พิโก้พิโก้พิ บุ้ม อุ๊ปส์ โอเค
Three, two, one, go!
เกมก็จะเริ่มแล้วนะครับ ผมเปิดประตูไว้เฉยๆครับ นี่ไงครับ โอเค หน้าบอยเฟนกับพิโก้ เรียกพิโก้เย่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 โอ้ยเย่โอ้ยเย่ โอ้โอ อุ๊ปส์ เราเพิ่งถ่ายมา3 ชั่วโมงต่อมา
Three, two, one,
ใช่ไหมครับ โอเค เริ่มกันนะครับ เรามาเริ่มจาก <laughs> พิโก้ พิโก้มาเลย เฮ้ยขออีกรอบหนึ่งนะครับ ว้าย โถเอ้ย โอเค เล่นเลย เออเย่พิกโก้มาเลยพิกโก้มาเลยคือ พิกโก้มาเลย พิกโก้มาเลย Oopsie.